พี่ในแบบ
เฮโย
สวัสดีครับ
พี่ในแบบมาแล้ว
ครับผมสวัสดีครับ
อ่ะเริ่มเนาะ
ครับ
พี่จอยไปจ้า
โอเคค่ะ
พี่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 เขาเขินชุดพี่เก่งหล่อมาก
ครับหล่อไหมฮะ
อ่าพูดถึงชุดวันนี้หน่อยค่ะ
อ่าเหรอ
ครับชุดวันนี้นะครับก็เป็นการออกแบบของน้องๆราชมงคลพระนครครับผมนำเสนอจับมือกับทางจังหวัดบุรีรัมย์ครับนำเสนอผ้าซิ่นตีนแดง ใช่ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
อืมชอบไหมคะ
อะไรนะฮะ
ชอบไหมคะตอนที่เห็นแบบ
จริงๆชอบมากๆตั้งแต่ได้คุยโปรเจกต์กับกับทางสยามเซ็นเตอร์คุยกับน้องๆนักศึกษารวมถึงอาจารย์นะฮะ รู้สึกว่าเป็นการนำเสนอ ผ้าซิ่นได้ได้แบบได้เก๋มาก
อืม
รู้สึกว่าเสื้อ crop หรือว่าแบบกางเกงแบบ slim แต่ยังแบบใส่สบายอยู่อะไรเนี่ยมันเป็นอะไรที่เวลาเราถ่ายรูปออกไปอ่ะมันมันสวยมากๆมันแบบเข้ารูปมากใช่ฮะ
เอกลักษณ์ของชุดนี้คืออะไรคะพี่เก่ง
ก็คือนี่เลยฮะก็คือเป็นผ้าซิ่นตีนแดงซึ่งเอกลักษณ์ของเขาก็คือจะเป็นผ้าซิ่นแบบทั้งหมดแล้วก็ข้างล่างเป็นจะเป็นสีแดง
ยกยกขึ้นอีกนิดนึงยกขึ้นอีกนิดนึงอ่า
ครับผม อีกอีกนิดนึงเดี๋ยวมันจะ
อ่ามันจะมันจะว้าว
มันจะลอยแล้วมันจะลอยมันจะลอย
เออ มันจะ มันจะเบาๆแบบแบบเมาครับผม เนี่ยฮะก็บอกเลยว่าเป็นการนำเสนอที่แบบ เก่งมากแล้วก็ผ่านความคิดมาได้ดีมากๆครับเพราะเก่งรู้สึกว่า ความแบบความสีน้ำตาลกับความสีแดงอ่ะมันอยู่เข้ากันได้แบบลงตัวมากคือไม่ไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปอะไร
ใส่แล้วรู้สึกสบาย
สบายสบายคือปกติเราเราใส่ผ้าซิ่นอะไรแบบเนี้ยอาจจะคิดว่าเอ้ยมันจะแบบร้อนหรือเปล่ามันจะแบบอึดอัดหรือว่าคันหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยซึ่งการออกแบบของเขาก็จะมีแบบผ้าที่แบบคอยซับอยู่ข้างในอะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยใส่สบายแล้วก็ระบายอากาศได้ดีได้ดีมาก
แต่ว่าชุดนี้พี่เก่งก็คือมีส่วนร่วมในการออกแบบ
จริงๆมีส่วนร่วมจริงๆอ่าพี่ๆอยากอยากให้ร่วมออกแบบด้วยฮะซึ่งเก่งรู้สึกว่าตอนที่เก่งได้คุยโปรเจกต์อ่ะเก่งเก่งรู้สึกว่าน้องๆแบบผ่านความคิดมาได้ดีทั้งหมดแล้วอะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่า เก่งน่าจะเป็นตัวกลางที่แบบสื่อสารได้ดีกว่าซึ่งเก่งมองว่าปีนี้เขมจิราต้องรอดเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับวัฒนธรรม
อ่า
แล้วก็ทุกคนหันมาสนใจกับวัฒนธรรมประเพณีอีสานแบบเยอะมากก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเราเป็นสื่อกลางที่ดีได้อะทุกคนจะได้มองเห็นแบบ ผลงานชิ้นนี้ได้ได้เยอะมากๆใช่ใช่ใช่เก่งก็เลยนำเสนอในมุมมองนั้นอะไร
ก็คือให้คุณค่ามากขึ้น
มันก็ดูแบบร่วมสมัยด้วยเนาะแบบทั้งแบบ
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็เอ่อ จริงๆอ่ะมีมีส่วนร่วมกับอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เป็น
อ่ะอันเนี้ยได้
อ่าใช่ที่เป็นที่เป็นผ้าซึ่ง
ให้เข้าธีมเนอะ
ใช่เก่งก็ออกแบบไปแล้วก็อ่า ผลผลงานหรือชิ้นงานทั้งหมดที่ได้ได้นำขายไปเนี่ยก็จะไปร่วมทำบุญ
อ่า
กับทางโรงพยาบาล ใช่
ผ้าไทยกับแฟชั่นคิดว่ามันมันไปกันได้ดีไหมในยุคนี้อะไรอย่างเงี้ย
เก่งว่าไปได้ดีมากๆ เพราะเก่งรู้สึกว่าดีไซเนอร์ไทยหรือว่าแบรนด์ไทยอ่ะมีการนำเสนอความเป็นไทยที่แบบหลากหลาย แล้วก็ร่วมสมัยมากๆ รู้สึกว่า ชาวต่างชาติอะไรแบบเนี้ย ชอบมากเรื่องเรื่องของความเป็นไทยอะไรแบบนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนแบบสนับสนุนดีไซเนอร์ไทยผลงานไทยกันเยอะ
อ่าแต่อ่ะก็คือ
สิ่ง สิ่งที่เราออกแบบเป็นเป็นแบบไหนอะคะเก่ง
ๆ ก็จะเป็น
ลองเล่าลองเล่าให้ฟัง
จริงๆเอ่อตัวตัวที่เก่งออกแบบอ่ะจะ
อ่า มันจะไปใช้กับอะไร
เออเออไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องโชว์ก็ได้ลูกแต่ว่ามันจะเป็นพวกอะไรบ้าง
ครับผม จริงๆก็มีพวกแบบแก้วแก้วน้ำชุดอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกว่ามันคือเก่งอ่ะ ชอบเป็ด ก็คือเก่งให้ให้ฉายาตัวเอง
อ่า
แล้วเป็ด
ก็คือเป็นลายเป็ด
ครับ
อ่า
ใช่ฮะ
อ่า
เก่งอ่ะรู้สึกว่าให้ให้แบบ ฉายาตัวเองว่าดักแมนอะไร
อ่า
ซึ่งเก่งเป็นคนที่
อ่า
คิดว่าตัวเองไม่ได้ถนัดแบบอันไหนเลยอ่ะคือโตมาใช่
อ๋อเหมือนเรามนุษย์เป็ดอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่ก็คือความหมายโดยในก็คือเป็ดก็คือ รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรไม่เก่งเลยแต่สามารถแบบทำได้ทุกอย่างนะเรียนรู้ทุกอย่างนะอะไรแบบเนี้ยอืมอยากจะทำทุกอย่างให้แบบได้มากที่สุดอะไรแบบเนี้ยแต่ไม่เก่งเลย
อ่า แต่ก็มีเรื่องที่เก่งนะคะ
ครับเก่งเรื่องอะไรฮะ
แต่ก็เป็นเรื่องที่เก่งได้ออกแบบนะ
อาจจะเรื่องเรื่องแบบ
ชื่อไง
เออชื่อเก่งชื่อเก่ง
อ่าอาจจะอาจจะชื่อเก่ง
อ่
อ่
แต่เก่ง
า
า
นะ
ไม่ใช่อาจจะ
เก่งนะ
เก่งนะ
ครับผม ก็เลยก็เลยอ่าวาดน้องเป็ดไปเพราะรู้สึกว่ามันน่ารักดีแล้วมันก็มีความหมายของของตัวมันอยู่แล้วอะไร
น่า
แล้ว
ใช่
รักมากแต่ก็เหมือน
แล้วด้วยความที่อ่าอันนี้ก็คือมีบริจาคให้กับ
ครับ
มีมีบริจาคให้กับโรงพยาบาลพะเยา
โรงพยาบาลใช่โรงพยาบาลพะเยาก็
คือรายได้จากอะไรอ่ะ
จริงๆก็รายได้จากจากที่แบบร่วมทำบุญกันนี่แหละฮะเป็นเป็นชิ้นงานอะไรแบบนี้มีโรงพยาบาลพะเยาแล้วก็อ่าตอนนี้กำลังคุยอยู่ว่าอาจจะเป็นอีกหลากหลายพื้นที่หรือเปล่าอะไรอยู่ในกระบวนการที่แบบกำลังคุยอยู่ฮะ
การขายของ ค่ะ
ใช่
พี่เก่งดูเหมาะกับเอาชุดผ้าไทยๆเนาะ
ครับเหมาะไหมฮะ
หล่อหล่อมาก
คือ
ดูเข้ากับ character
ลูก
เรามาลุ
พ่อ
ส่งฉายา
คนี้
ครูด้วย
แล้วลูก
เรามาลุคนี้ได้
เข้ากับ character พ่อครู
เออ
ใช่ก็จริงๆอ่ะอาจจะเป็นพ่อครูอีกร่างหนึ่งเป็นพ่อครูที่แบบ อาจจะ
แฟชั่น
มนหมดแล้วหรือเปล่าก็เลยแบบ
มนหมด
เข้ามาทำงานในกรุงเทพ หาเงินเลี้ยงน้องเขม
อ่า
เออ
อีก character หนึ่ง
อีก
อันนี้พ่อครูหรือพี่
อีก
character หนึ่ง
พีมอันนี้อันนี้เป็นพี่เก่งหรือพี่พีมคะ
อะไรนะครับ
อันนี้เป็นพี่เก่งหรือพี่พีมเวอร์ชันนี้
อันนี้อาจอาจจะเป็น พี่พีม พี่พีมน่าจะชอบอะไรแบบนี้เป็นพี่พีมที่เกิดการ develop แล้ว
อ่าพี่พีมติด
อ่า
glam
พี่พีมติด glam ครับผม
มีติดต่อมาเยอะไหมคะพวกแบบพวกแบบ
แฟชั่นอะไร
ให้อะไรไทยๆอะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ย
ครับเอ่อจริงๆความเป็นไทยอ่ะ ช่วงนี้ น่าจะมีที่นี่แหละครับ บี ไอ ใช่ครับ Bangkok International Fashion Week ก็จริงๆเป็นอีกหนึ่ง stage ที่เก่งอ่ะมาทุกปีอยู่แล้ว ปีที่แล้วก็มานำเสนออีกอีกแบรนด์หนึ่งปีนี้ก็นำเสนอในผลงานของน้องๆ ใช่ฮะ
ฝากให้ฝากเลยฝากฝากหน่อย
อ่ะฝาก
ครับ
เนาะสำหรับงานนี้
ใช่ครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ Bangkok International Fashion Week นะครับผม แล้วก็ stage นี้เป็น stage Visionary Stage นะครับ at Siam Center นะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้มา support ผ้าไทยกันนะครับ ผลงานไทย แบรนด์ไทย ดีไซเนอร์ไทยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอีกหนึ่ง ผลงานนะครับของน้องๆอ่าราชมงคลพระนครนะครับ จับมือกับทางจังหวัดบุรีรัมย์นำเสนอผ้าซิ่นตีนแดงนะครับ อยากให้ทุกคนได้เห็นผลงานชิ้นนี้กันเยอะๆนะครับ แล้วก็มา support ดีไซเนอร์ไทยกันครับ
อืม อ่ะ
อ่ะ
ช่วงนี้สิ่งที่เห็นเยอะมากพรีเซนเตอร์คุณแน่นอยู่นะเปิดตัว
ครับ ครับผม
เขาบอกคืออะไร
งาน
ตอนนี้ครบครบยังตั้งแต่หัวจนเท้าเหลืออะไรบ้าง
เยอะแค่ตอนนี้ตอนตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้ไล่แบบประมาณกี่ตัวคะคร่าวๆก็ได้ หัวเราะทำไม
คร่าวๆล่ะ
หัวเราะหัวเราะ
อ่ะแค่ครับ
เอ่อ
คร่าวๆคร่าวๆเพราะว่าพี่พี่เห็นที่เขาเปิดตัวมาคือแบบเออ
ครับอ่า จริงๆก็เก่งรู้สึกว่า เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สามารถเข้าได้ตั้งแต่เส้นผมจนถึงจรดอ่า
ปลายเท้า
อ่าเอาดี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 
จรดอ่า
อ่ะ
รองเท้า
เออ
อะไรแบบเนี้ย เข้าได้หมดเลย
เออ
ใช่ เพราะรู้สึกว่า เราเราเป็นคนที่แบบใช้ product จริงๆ แล้วก็เราเรารู้สึกว่าการที่เรานำเสนอผลงานชิ้นนี้ไปมันก็คุ้มค่ากับพี่ๆแฟนคลับด้วยที่ได้ใช้อะไร
เออสรุปกี่ตัว
ใช่
เออตอนนี้
ครับ ตอนตอนนี้ที่เหลือใช่ไหมฮะ
ใช่
ตอนนี้เอ่อ เก่งไม่กล้าพูดเลยอ่ะ
แต่ยังนับได้อีกยังนับได้อีก
กลัวพูดกลัวพูดไปแล้ว อ่ะตัวนี้มีแล้วตัวนี้มีแล้วอะไรแบบเนี้ยใช่
แต่ตอนเนี้ยสิบกว่าตัวไหม
แต่เข้าได้ใช่ครับ
ฟังก่อน
ครับ
ตอบคำถามก่อนว่าถึงสิบกว่าตัวไหม
สิอาจจะเรียกว่าสิบสิบกว่าตัวก็ได้อ่ะ
เออ
ครับผมสิบกว่าตัวแล้ว
แต่ก็ยังได้อยู่
แต่เข้าได้อีกเข้าได้ฮะ
เอาได้อยู่
เออ
วัยวัยรุ่นสร้างตัวฮะ ครับผม
ผมทำงานใช้จริงทุกอย่าง
พร้อมทำงานใช้จริงทุกอย่างฮะ
เรียกว่าตอนนี้ก็คือแบบโอ้โหฮอตขึ้นเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะฮะก็ ก็ยังให้เครดิตกับกับทุกคนเหมือนเดิมฮะขอบขอบคุณขอบคุณเขมจิราต้องรอดขอบคุณดูมันดิแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้การ support ครับ พี่ๆแฟนคลับพี่ๆนักแสดงทุกคน partner เราอะไรแบบเนี้ยขอบคุณทุกคนมากๆรวมถึงแบบพี่ๆสื่อทุกคนเก่งว่า อย่างหนึ่งที่มันสามารถแบบกระจาย ความ mass ของเขมจิราได้ก็เป็นพี่ๆสื่อทุกคนรวมถึงพี่ๆแฟนคลับที่แบบสร้างผลงานครีเอทีฟผลงานออกไปอะไรแบบเนี้ยมัน มันทำให้ปากต่อปากมันคือกระแสปากต่อปากจริงๆที่แบบมันสามารถแบบ mass ได้ขนาดนี้ก็อยากให้มัน mass กว่านี้ไปเรื่อยๆฮะรวมถึงแบบพี่ๆ inter fan ทุกคนที่แบบเข้ามาเข้ามาชมก็อยากให้แบบ ให้ไปถึงทุกประเทศเลยใช่ใช่ครับ
อย่างอย่างตอนเนี้ยคือต่างประเทศอ่ะเขาแบบว่าก็มีแบบให้กระแสตอบรับเราดีมากทั้งแบบดีแคปเองอะไรเงี้ยทั้งโซนหลายๆโซนเลยยุโรปลาตินหรือแบบเอเชียอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ใช่เก่ง
เรา
เก่งรู้สึกดีใจมากเพราะว่าล่าสุดอ่ะเก่งเห็นพี่ๆ cover เพลงมนตรา
อ่า
ที่ที่เป็นอ่าพี่ๆแบบฝั่ง ฝั่งแบบเอเชียเราเป็นอินโดฟิลิปปินส์อะไรแบบเนี้ย
ครับ
ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษบอกเลยว่าเพราะมากเพราะกว่าต้นฉบับอีก
อ่า
เฮ้ย
ก็ ก็ก็เลยรู้สึกว่าดีใจดีใจที่ที่มันกระแสมันต่อไปเรื่อยๆฮะอยากให้ต่อไปเรื่อยๆเลย
ตอนนี้ก็คือลานแล้วใช่ไหม
ตอนนี้สามล้านสามล้านวิว
เพลง
เ
ฮะ
อุ้ยขิงวะ
ออ
ขอโทษนะขอโทษนะ
แต่ว่าแต่ว่าเราก็มี
ครับ
อ่า
เออเราก็มีตอบแทนแฟนๆเนอะที่แบบว่ามีเหมา
ครับ
นี่
โรงดู
อ่า
ใช่ก็ล่าล่าสุดมีเหมาลงให้พี่ๆแฟนคลับฮะเพราะรู้สึกว่า
อ่ายังไงสิ
จริงๆอ่ะเป็นบรรยากาศที่อยากให้ทุกคนได้เห็น อี พี สิบ พร้อมกัน
อ่า
เพราะว่า อี พี สิบ เนี่ยยิ่งกว่ารถไฟเหาะ
อ่า เออ
ก็เลยอยากเป็นบรรยากาศที่อยากให้ทุกคนแบบ กรี๊ดไปพร้อมกันน่ะ
อ่า
เหมือนน้องปังบอกว่ากรีดร้องไปพร้อมกัน
กรีดร้องให้พี่ๆไปกรีดร้อง
แต่แต่เมื่อวานนี้ที่กดที่กดบัตรก็คือ
ที่กดแบบ
ครับ
โอ้โห แย่งชิงกันสุดๆเหมือนกัน
ใช่เก่งตกใจตัวเลขมาก ก็คือ โอ้ดีใจอ่ะ
เขาบอกคิวเป็นแสนเลยเหรอคะ
ครับ ใช่ก็จริงๆคอนเสิร์ตพร้อมแล้วนะฮะ พร้อมขึ้นคอนเสิร์ตแล้ว
เออ
เออ
ครับผมฝาก support กันได้
นี่คือเราตั้งใจที่จะแบบเพราะว่าเห็นบอกว่าให้ให้แฟนๆเหมือนตอบแทนดูฟรีเลยเหรอ
ครับใช่ใช่ครับ
เหมากัน
เหมาลงให้แบบพี่ๆเลยฮะ
เราคุยเราคุยกันยังไงในสี่คนเรา
เออ
ตกลง
คุยกันยังไง
คุยกันในทีมกันยังไง
กันยังไง
จริงๆก็อาจจะใครสักคนหนึ่งออกก่อนนะ แล้วก็ค่อยไปหารกัน
อ่ะ
ใครคนนั้นคือ
ใคร
ใครคนนั้นคือ
ยังไม่รู้ต่อ
ใครโตสุดใครโตสุดอ่ะใครโตสุดในนี้
เออ
ครับพี่เติ้ลนะฮะ
อ๋อ
พีเติ้ลเอาพีเติ้ลพีเติ้ลรับจบอีกแล้ว
เรื่องอะไร
พีเติ้ลรับจบ
<laughs> ไม่ฮะก็ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เรารู้สึกว่าเราเราอยากตอบแทนพี่ๆแฟนคลับจริงๆ
อืม
ซึ่งเราก็จะเห็นหลากหลายคนหลากหลายศิลปินที่แบบได้ได้เหมาลงให้พี่ๆแฟนคลับบ้างอะไรแบบเนี้ยเราเรารู้สึกว่าเราเราทำงานมาขนาดนี้พี่ๆ support ขนาดนี้อะไรแบบเนี้ยก็เลยอยากตอบแทนพี่ๆบ้างครับ
เออ
ใช่แค่นั้นเลยอยากให้ทุก
คือ และ อีพีสิบมันจะขนาดไหนเพราะว่า อี พี เก้ามันขมผสมน้ำตาไปแล้ว
ก็ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเหมาลงให้พี่ๆแฟนคลับ
เออจะได้มีเพื่อนร้องไห้
คือเราอยากให้แม่
ร้องไห้ขมหวานซึ้งเศร้าตื่นเต้นมีหมด
อ่า
คือเราอยากให้แฟนๆไป
ร้องไห้ด้วยกันเนี่ยเหรอ
ตีน้องเข็มบ้างเหรอเขาทิ้งเราไปขนาดนั้น
อะไรนะครับ
อยากให้แฟนๆไป
อย่าเลยน้องอาจจะมีเหตุผลก็ได้
เออ
ทุกคนรอดู อี พี สิบ ก่อน
เออ
เออ
น้องอาจจะมีเหตุผลของน้องก็ได้
เออ อี พี สิบจะร้องไห้อีกไหมคะเพราะปิดท้าย อี พี ที่แล้วมันร้องหนักมากเราจะร้องอีกไหม
อาจจะร้อง หรือเปล่า ครับผมต้องรอดู
อืม
นอกจากดู อี พี สิบกับแฟนคลับแล้วมันจะมีอะไรพิเศษมากกว่านั้นไหมคะ
พิเศษกว่านั้นเหรอฮะ จริงๆอาจจะมีคนพิเศษอยู่ในนั้นก็ได้
เฮ้ย
มาแล้วเหรอพร้อมเปิดพร้อมเปิดแล้ว
มาแล้วเหรอ
ฮะ
พร้อมเปิดแล้ว
ก็ผมไม่ได้บอกว่าคนพิเศษคือ
special guest
ค่ะคุณก็ค่ะ
ในฐานะอะไร
อ่า
อาจจะมีตัวละครเพิ่มมาหรือไม่มีหรือว่าอาจจะมีแขกรับเชิญมานั่งดูกับเราด้วยหรือว่าอะไร
พี่เก่งเอ
บอกซิ special guest คนนี้พิเศษยังไง
อ มาขนาดนี้แล้ว
พิเศษมาก เป็นคนที่พิเศษแล้วก็ เอ่อเป็นคนที่
อ่ะพี่ออฟโทรมาแล้วอ่ะไม่ใช่
เป็นคนที่พิเศษละกันแล้วก็
เออ
เป็นคนใกล้ตัว
เออหล่อไหมหล่อไหม
อ่า
หล่อ
เออ
สูงไหมสูงไหม
อันนี้ผมบอกชื่อเลยไหม
ได้ได้ใช่ไหมได้ไหม
ก็
ได้ไหมเออนอนหนูหรือเปล่านอน
เออ
เออ
หนูหรือเปล่า นอนหนูไหมนะ
น้องนัทเหรอฮะ
เอาน้องนัทมาเหรอ
น้องนัท
อ๋อ
อ่าให้เราเซอร์ไพรส์ดีกว่า
อ่ะรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เราเซอร์ไพรส์ครับเราเซอร์ไพรส์ครับ
รอดู
อ่ะ
พอพอ
อีกอย่างหนึ่ง
อ่าน้องน้อง
ล่าสุดก็คือ เข็มกีฬาไม่รอดแล้วเหรอคะ
ครับ
หลายคน
เออ
ป่วย
เข็มจีราไม่รอดแล้ว
หลายคนป่วย
ถึงคิวแล้วถึงคิว
ครับผมจริงๆก็จริงๆก็มันเกิดจากปัจจัยหลายอย่างแหละด้วยด้วยความที่แบบเราเราทำทำงานแบบค่อนข้างที่จะค่อนข้างถี่ใช่เพราะรู้สึกว่าตัวเองกำลังเป็นวัยรุ่นสร้างตัว
เออ
ที่
ก็คือถี่เลยเจ็ดวัน
<laughs> ก็ก็รู้สึกว่าตัวเองแบบทุ่มเทกับการทำงานครับแล้วก็อยากออกมาเจอพี่ๆแฟนคลับมาเจอพี่ๆทุกคนอะไรแบบนี้ก็เลยก็เลยอาจจะ balance ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มกลับมาแบบ balance balance การการทำงานแล้วซึ่งน้องก็เช่นกันคือก็คือน้องก็ทำงานด้วยกันอะไรแบบนี้อาจจะเป็นเพราะอากาศที่แบบ เราไปถ่ายด้วย
อ่า
บินด้วยอากาศเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้แต่ละพื้นที่อากาศก็ไม่เหมือนกันก็อาจจะแบบป่วยอะไร
เราดูแลเขายังไงเพราะตอนเราป่วยเขาก็ดูแลเรา
ครับ
ใช่เขาเป็นพยาบาลส่วนตัวแล้วรอบนี้ล่ะ
อย่างดีเอาขนมปังไปให้กิน
ครับผมรอบรอบนี้นะก็รอบนี้ก็ไปให้กำลังใจ
อ่า
แล้วก็มีอาจจะมีของติดไม้ติดมือไป
เออ
อ่
ด้วยอะไรแบบนี้
แต่เราไปแจกสูตรปลาส้มอยู่นะ
า
อะไรนะฮะ
เราไปแจกสูตรปลาส้มอยู่นี่
ไปแจกสูตรปลาส้มเหรอฮะ จริงๆก็ จริงๆก็เป็น น้องทานแล้วก็น่าจะทำให้
ดี
ให้ดีขึ้นหรือเปล่า
อ่า
เอ อ
เขาอยากเขาอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมคะกินขนมปังกินมากะลองหรือกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาบอกไหมเขา
ของหวานของหวาน
ที่ที่
บอกไหม
เขาอยากกินปลาส้มฮะ
อ่า
เขาอยากกินปลาส้มเขาป่วยอยากกินปลาส้ม
ครับผม
ไม่แต่ของ
เขาหรือเรา
ของคาวไปแล้วก็ต้องมีของหวานแบบ
เออ
มากะลองอะไรอย่างนี้ไหม
ครับ จริงๆของหวานวันนั้นก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นขนม
เออ
ที่แบบซื้อไปอะไรแบบเนี้ย รับรองว่าน้อง ทานเต็มที่แน่นอนแล้วก็ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
ตอนนี้คือเขาออกมา
ใช่ ปื๋อเลยวิ่งปื๋อเลย
เออ
พร้อมสร้างตัวต่อ
โซนมาก อะไรนะฮะ
พร้อมไปวัยรุ่นสร้างตัวต่อ
เออ
ใช่พร้อมทำงานต่อครับ
มีออนมีออนออนอะไรไหมตอนช่วง
ตอนที่ป่วย
ป่วยป่วย
ครับ เขาก็เขาจะบ่นว่าเติมปุ๋งหน่อยเติมปุ๋งหน่อยอะไรแบบนี้
เออ
อ่า
เติมไห
เติม
อยากให้
มเติมไหม
ยังไงนะ
อ้อน ครับ
อะไรนะ
เออเออ
เติมปุ๋งหน่อยอะไรแบบนี้ใช่
อ่า
แล้วเราเติมปุ๋งยัง
ววันนี้วันนี้ยังอ่ะวันนี้ยังยังไม่เจอแต่ตอนบ่ายเจอ
อ่าก็คือได้เวลาเติมปุ๋ง
ครับ เวลาเติมปุ๋งพี่ๆทุกคนก็อย่าลืมไปเติมปุ๋งกันนะฮะ
ไม่เจอไง
ใช่
เออ
ใช่
เอาพี่เก่งเอาพาออกมาหน่อยสิ
ครับ
พาออกมาเจอให้เติมหน่อยสิ
ตอนเย็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคนใช่
อ่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปิดท้ายคิวไปแล้วเห็นโพสต์
ครับ ครับ
การอืมวันสุดท้ายเป็นยังไงบ้างน้ำตานองไหมคะ
โอ้โห จริงๆเรียกว่าเป็น moment ที่ เก่งรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งกองที่ผูกพันมากๆ คือเก่งอะเคยผ่านกองวิมานหนามมาแล้ว แล้วเก่งรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งกองที่แบบ รักมากๆ แล้วเขมจิราต้องรอดอะเป็นอีกหนึ่งกองที่แบบรักมากๆเหมือนกัน เพราะว่าเราทำงานมาแบบ ถ้ารวม session ทั้งหมดก็น่าจะประมาณหนึ่งปีเต็มๆอะที่เราเปิดกล้องมาแล้วเนี้ย ก็เลยรู้สึกผูกพันอะ ทุกวันนี้ยังเปิดดูตารางงาน ตารางงานมัน โล่งแปลกๆเนาะมันมันไม่มีแบบตารางงานสีเทา
เพราะเหมือนคิวถ่ายคิวถ่ายมันหายไปแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่เพราะปกติอะถ้ามีกองอ่ะจะมีเป็นตารางงานสีเทาอ่ะเขียนกำกับไว้ข้างบนอะไรแบบเนี้ย เป็นเป็นแบบเป็นแถบที่แบบเราจำง่ายๆเป็นสีเทาอะไรเปิดดูไม่มีสีเทาเลย ก็รู้รู้สึกแบบใจหายเหมือนกัน
วันสุดท้ายคุยกันยังไงคะในวันการ
วันสุดท้ายผมก็ไล่กอดทุกคนเลยผมผมรู้สึกว่า ผมรักผมรักพี่ๆทุกคนมากๆพี่ๆแบบไม่ว่าจะทีมไหนผู้กำกับนักแสดงทุกคน partner เรา พี่ทีม art ช่างไฟช่างกองอะไรแบบนี้ก็แบบ happy กันมากแบบกอดทุกคนอะไรแบบขอบคุณทุกคนมากๆเพราะเก่งรู้สึกว่าเก่งโชคดีที่ มีพี่ๆในกองที่มี passion เดียวกับเรา ทุกคนแบบทุ่มเทมากๆที่จะผลิตผลงานนี้ออกมา ยิ่งตอนที่เราถ่ายไป on ไปเนี่ย กระแสมันเริ่มเริ่มตอบรับดีขึ้นอะไรแบบเนี้ยทุกคนก็เริ่ม enjoy กับกับงานยิ่งกว่าเดิมอีกอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกโชคดีมากๆครับ
เหลืออีกกี่ตอน อ่ะคือถ่ายเสร็จแล้วแต่ว่าตอน
ครับ
on air นี่เหลืออีกกี่ตอนสาม
ตอนนี้เหลืออีกสามตอน
สอง สอง
ครับผมสามตอนให้ทุกคนได้ ได้มา enjoy ร่วมกันนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนพาน้องไปได้ไกลที่สุด ใช่ครับ
แต่ว่าเพลงซีรีส์เราฉ่ำมากเลยอ่ะพร้อมแบบ on stage แล้วอ่ะ
ล่าสุดมีเพลงแม่นกน้อยกับเพลงพี่กรีนออกมา
หนึ่งอัลบั้ม
ขวัญเอ้ย
ครับขวัญเอ๋ยกับเพลงพี่กรีนก็อยากให้ทุกคนได้ไป support กันรวมถึงเอ่อรวมถึงเพลงพี่เติ้ล กับเพลง First One ด้วย
เขายังไม่บอก
เออหลุดหลุดแล้ว
ไม่แต่เขาแต่เขาเดากันอยู่ลูกว่าน่าจะมี
อ่าอ่าอ่า
แต่เราถือว่าเก่งก็เปิดเปิดทาง
เปิดทาง
ป่าพี่เก่งคือคน confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามีโอเค
อ่าเปิดทางเปิดทางเปิดทางแล้วนะ
เปิดทางถือว่าเปิดทางเฉยๆเปิด
จะทำยังไงดีนะ
โอ้เอเอนะ
ขอโทษครับป้า
ต้องดำใกล้ฉันไหม
เออ
ฝาก support ผลงานที่จะออกมาในอีก หลากหลายนักแสดงด้วย
อ่า
ไม่ทันแล้ว
ฝาก support ผลงานที่ออกมาแล้วด้วย
จะมีคอนเสิร์ตไหมคะเพลงเยอะขนาดนี้
อยากให้มีไหมฮะ
อย่า
อยากให้มี
อ้าวความยักหน้าแปลว่ามี
มีแน่นอน
เออ
ไอ้เก่งจดแล้วเก่งเดี๋ยวปรึกษาปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนฮะ
อ่า
เก่งจดวันกำลังจะบอกวันเหรอคะ
ครับผม ครับปรึกปรึกษาผู้ใหญ่ก่อน
หลุดวันไหมหลุดหลุดวันไหม
อ่ะ
ปรึกษาผู้ใหญ่ก่อน
หรือหรือเป็น musical ดี เขมจิรา musical ไหมเพลงเยอะ
จริงๆ จริงๆอ่ะในใจลึกๆอ่ะอยากมีฮะเพราะรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่ง part ที่เรารู้สึกมี passion เพราะเรารักในการเต้นไง
อ่า
เรารักในการเต้น
แล้วเราเข้าจังหวะดี
รักใน ผมอ่ะมี plan แล้วว่าผมจะซ้อมเต้นวันไหนจะซ้อมเต้นอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยมี plan ละ
นัดพี่ไนท์ไหมนัดพี่ไนท์
ครับ
นัดพี่ไนท์ให้นัดไนท์ให้สอนแข่งสอนเต้นไหม
ไหน
ไนท์แอตลาส
ไอแอลาที่
อ๋อล่าสุดที่เจอกันครับผมขอโทษแล้วโอ้ยนักเต้นอันดับโลกนะไนท์อ่ะ
อ่า
แต่ผมดันเป็นนักรักอันดับต้นไง
เออเดี๋ยวนะอันเนี้ยอันเนี้ยพี่ขอเคลียร์หน่อยคำว่านักรักเนี่ยมันคือยังไง
ครับผม คนที่แบบมีความรักให้กับทุกคนไง
โอ้
ครับผมก็
ว่าขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมก็เลยให้ฉายาตัวเองว่านักรักเพราะผมรักทุกคน
อ๋อ
เออนักเต้นอันดับโลกเจอนักรักอันดับต้น
เออระวังเจอประโยคที่แบบพี่เก่งไปคุยกับคนอื่นอีกนะโอเคค่ะขอบคุณค่
อ่า
ขอบคุณครับ
ะ
อ่ะเก่งมองตรงก่อนจ้ามองตรงเสร็จ
ขอบคุณครับ ได้ฮะ
อ่ะเก่งกล้องนี้นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ความก็เดายากไหมล่ะ
วิดีโอแป๊บนึงนะคะ ไม่แกล้งน้อง
พี่ท็อปสั้นๆนะ
พี่เก่ง bye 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 ไลน์ให้หน่อยซาร่า
อ่ะพี่พี่ภาพนิ่งครับ
เราต้องพูดให้แบบให้นี่ค่ะ
ครับ
พี่เก่ง bye bye ไลน์หน่อยครับ
อ่ะเก่งแล้วฟัง
bye bye ค่ะ
อ่ะโอเคอ่ะเก่งหันมาฝั่งนี้นะ
ถ่ายรูปหน่อยลูก
โอเคหนูขยับนิดนึงแสงมันตกโอเคอ่ะหนูหนูถ่ายก่อนลูก
กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามแน่นอนด้วยนะคะ
อีกกี้มันว่าไง
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเรียบร้อยค่ะ
อ่านี่นิดนึงนะโอเคฝากหน่อยครับ
อีกกี้มันบ้าไงมันไม่นับไง
อี พี สี่
ฝากด้วยครับ อี พี สิบครับเดี๋ยวไป
ขมผสมน้ำตา
ผมผสมน้ำตาล
ก็คืออะไรวะ
น้ำตา
อ่ะกล้องนี้แล้วลูก
ครับ
เก่งเปลี่ยนท่าหน่อยค่ะเออน่ารัก
อ่ะมองกล้องนิดทีนึงขอทีนึงโอเค
อ่ะอีกทีนะลูก
วิดีโอนะคะพี่เก่งพี่เก่งวิดีโอพี่เก่งไม่ได้ยินพี่เก่งวิดีโอนะคะว่าไงนักรัก
ใช่ไหม
นักรักอันดับต้นนะฮะ
ถ้ารักรัก เป็นนักรักเบอร์ต้นต้น
อะไรนะ
นักรับอันดับอันอันดับต้น
แบบต้นเลย
นักเต้นระดับโลกนักรัก
เดี๋ยวรอดูนะ
นะ
อันดับต้น
ใช่นักเต้นอันดับโลก
อ่ะขอขอถ่ายรูปพี่ขอถ่ายรูปนะครับหนึ่งสอง
ยังร้องไห้ไม่หยุดเลยเธอแป๊บนึง
ขอท่านักรักหน่อยสิคะ
อีพีสิบอย่าลืมดูนะคะทุกคนอีพีสิบ
ขอติดโบได้ไหมติดโบติดโบ
ฉันสงสารลูกอ่ะ
มันเลิศมาก
เออเอาติดตรงนี้เออเออขอบคุณ
เออตอนทอง
ไม่ตอนบีบ
ค่ะ
แล้วเก่งแล้วเก่งขอกล้อง
คอ ใช่
ไม่แล้วตอนทองกับเอกอะตอนทองกับเอกหายอะ
นั่งนั่งดูแล้วคือ
ฉันเอ็นดูเวอร์
ร้องไห้ แล้วหลานหันกลับมาว่า มันรู้อยู่แล้วว่าฉันร้องไห้แน่นอนไอโนหันกลับมาแบบ
ไม่
ร้องไห้เหมือนหมา
ฉันน่ะร้องไห้ตั้งแต่ดูที่ช่องวันแล้วอะแล้วนั่งร้องไห้กันอะ
พี่เก่งพี่เก่งครับพี่เก่งค่ะตรงกลางค่ะตรงกลางก่อน
อ่ะเก่งตรงกลางอีกทีหนึ่ง
หนูก้าวก้าวครึ่งก้าวพี่เก่งก้าวขึ้นมาครึ่งก้าวโอเค
อ่ะโอเคขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะอ่ะพี่เก่งพี่เก่งซ้ายมือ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 
โอเค ขอบคุณนะคะ ออกเลย เก่งครับ
ขอบคุณครับ
พี่เก่งเดี๋ยวไปในเอ็มห้านาที
ยกยกยกขา
ขอบคุณครับ
พี่เก่ง insert นี้ทีเดียวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปสั่งในเอ็มแป๊บนึง เดี๋ยวไปสั่งในเอ็ม